หอยมาเขินเด้อผู้สาวเอ้ย วันหยุดคือหาเงินยากแท้ ถ้าสิไปก็ตกลงกันอยู่ได้เยอะนี่ ครับ
ไปซื้อไต่ไม้ค่ะ
สายใต้ใหม่ครับครับ
ไม่ได้ เอออ่ะอ่ะอ่ะอำเภอ
เอา Grab สายใต้ <laughs> มาส่งผู้โดยสาร ว่านึกว่ายกเลิก
อีก 100 เมตร เมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้าย เข้าสู่ถนนบรมราช
มาส่งผู้โดยสารตรงข้ามสายใต้สะพานลอย กดเรียก Grab อยู่ สายใต้ฝั่งนี้ก็ต้องได้เลี้ยวซ้ายออกพุทธมณฑล
100 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนบรมราชชนนีทาง
กลับรถมาใหม่อีกรอบหนึ่ง ใส่นอเจ้านี่นอ อย่ายกข่อยเด้อ ใส่วะ ป้ายรถเมล์หรือเปล่า
อีก100 เมตร เลี้ยวซ้ายจากนั้นอีก70 เมตร ใกล้ถึงจุดหมายของคุณแล้ว
อยู่ไหนจ๊ะยาย่าณเดชน์มารับแล้ว
อีก90 เมตร เลี้ยวซ้าย
ได้100 กว่าบาทเอาหมดล่ะวันนี้วันหยุด เงินยังหายากอยู่ เล่นเขาไปได้อยู่บ่นี่ เฮ้ยเห็นแกลากกระเป๋าอยู่เมื่อกี้คนนี้เปล่าวะ โอเค
หมายแล้ว
เจอเจเขาแล้ว ปวดลงแล้วผู้โดยสารคอย มาตรงศาลพระพรหม <laughs> เซ็นทรัลเวิลด์นี่แหละโอ้ย หน่อยก็เอาตัว จังได้ได้ผล23 กิโลให้มาจากบาทเนี่ย สายไต่ผลมา143ปกติมันก็น่าจะ190นู่นแหละเอา
ผู้โดยสารแชร์ตำแหน่ง
อันนี้ผมรับงานต่อนะครับ
หน้าไปทางทิศตะวันตกจากนั้นอีก 90 เมตร
อยู่ในผู้โดยสาร
กลับรถทางขวา
600 เมตร ไปสวนจตุจักรเอาอีก80 บาทไป นี่อ๋อผู้โดยสารอยู่โรงแรมโนโวเทล เราออกมาจากเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็เลี้ยวซ้ายสิ อ๋อ น่าจะเป็นต่างชาติเมื่อกี้ก็ต่างชาตินะ แต่ไม่รู้ไม่พูดไม่จา หน้าไม่เหมือนคนจีนหน้าเหมือนฟิลิปปินส์ซะมากกว่า โรงแรมโนโวเทลมันอยู่หม่องไหนวะ
อีก100 เมตร ให้เลี้ยวซ้ายตรงสัญญาณไฟจราจร
อยู่มุมนี่บ่โนโวเทลนี่ ผู้เลี้ยวบ่เมืองนี่หลงอีหลีเลยนี่ ข่อยว่าแม่นแท้เลยนี่ มันเข้าทางไหนวะ เนี่ย
60 เมตร เลี้ยวซ้าย จากนั้นอีก 60 เมตร เลี้ยวซ้าย
เข้านี่แท้เลยนี่แม่นบ่ บ่เคยมาหับเดโนวาเทลเนี่ย
อีก 30 เมตร
ผมสิมาหับผู้โดยสารอยู่โรงแรมโนวาเทลเขาทางไหน
ตรงไปวนซ้าย ตรงเข้าไปวนซ้าย
โอเคครับขอบคุณหลายๆครับ
เทลโนวเทล
แล้วคนบ้านเฮาเหรออยู่นี่เนี่ยบ่เว้าดอกภาษาไทยอะ เจ็บลิ้น <laughs> ผมมาครับผู้โดยสารครับ เพิ่นเอิ้นโนวาเทล
ต่อผู้โดยสารได้ไหม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ Grab Grab นะครับ Grab เยี่ยโอเค เอาโมโหแล้วโน่ครับโอเคกับพ่อเราวะ นะครับ <coughs> ส่งเอาไปจาก เคลียร์ รับงานต่อเลย ผมเห็นแต่โรงพยาบาลพระราม 9เมื่อกี้เนี่ย เอาก่อนเลยเนี่ย โรงพยาบาลพระราม 9ดีไม่ดีก็วิ่งออกมอเตอร์เวย์ไปเลยให้มันจบไปได้แล้ว 300-400 ไป ว้าวหวัดดีคนสวย สวยๆอย่างเงี้ยนั่งฟรีเลย สวัสดีครับ Grab นะครับ เอามาโรงพยาบาลพระราม 9ผมจะปักหมุดเลยนะ จะปักหมุดไป พัทยา <laughs> สิปักหมุดไปพัทยาเลยเนี่ยแต่คอยพวกนี่แสดงว่าโอ้สุดยอดแล้ววะอันนี้อยู่โรงพยาบาลพระราม 9นะ ได้กี่ร้อยวะเมื่อเช้าสายโบกได้100 เดียว นอกนั้นเป็นแอปหมด เดี๋ยวกด ส่งตัดบัตร123โอ้ยบ่ท่านได้เอาดอกลูกพี่ ปฏิเสธ เฉพาะงาน Grab เมื่อเช้านี้ได้348 บาท3งาน อยู่ตรงแยกพระรามวัดพระราม 9เนี่ย สายโบกเที่ยวแรก แถวหมู่บ้านพระปิ่น 3ไปสายใต้ก็ได้100แสดงว่าได้440 บาท38 บาทนี่แหละ วิ่งรถไป414 กิโลตั้งแต่เมื่อวานก็ได้ค่าแก๊สพอดีละมั้งผมจะไปหาข้าวกินแล้ว กินข้าวกินเสร็จ อยู่แถวพระราม 9ผมก็จะปักหมุดไป พัทยาเลยนะครับ ไปก่อน ผมได้ <coughs> ปิ่งนกกระทา ปิ่งนกกระทากับ ปิ่งปลาทูก็ข้าวเหนียว วันนี้กินข้าวบนรถ นี่แหละตรงที่จะเลี้ยวเขาเรียกถนนอะไรวันนี้ ตรงปั๊ม SGV เก่าตรงที่จะไปตัดออก อันนี้ได้เนี่ย มองนี้ละขึ้นพ่อมองนี้ละ